สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดครับ วันนี้ครับเราจะมาให้ดูรถ Toyota Cross ครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ารถ Toyota Cross เนี่ยเริ่มออกมาในท้องถนนเยอะแล้วครับ แล้วก็น่าจะเป็นรถยอดนิยมคันหนึ่งในตลาดบ้านเราเลยครับ ใครที่ออกรถรุ่นนี้มาแล้วเนี่ยควรจะต้องมีครับ มันเป็นการช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับรถเลยครับ นั่นก็คือระบบกล้อง 360 ครับ เรามาดูกันเลยครับว่าตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วกล้องด้านหลังครับ ฝังเข้าเหมือนเดิม แล้วไปดูด้านหน้าครับ ไล่มาเลยครับกับกระจกด้านข้างนี่ครับ มันก็จะฝังไว้ตรงนี้ ดูเหมือนกับมาจากโรงงานเลยครับ แล้วดูด้านหน้าครับ ก็จะเป็นการรับมาแล้วก็ฝังยื่นออกมาครับแบบนี้ ส่วนตัวผมครับ ผมก็ต้องบอกว่ารถ Toyota Cross รุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่น่าสนใจทีเดียวจริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปโฉมหรือระบบภายในนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันก็ทำออกมาได้ดีจริงๆครับ ไม่แปลกครับว่ารถรุ่นนี้เดี๋ยวสักพักเนี่ยจะมีวิ่งในท้องถนนเยอะแน่นอน แล้วออปชันนี้ครับตามผมไปชมกันเลยดีกว่า ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ Toyota Cross คันนี้ครับ หรือว่า ColloraCross คันนี้ ก็ดูภายในครับ ดูแล้ว เรียบหรูทีเดียว คันนี้เนี่ยก็จะมีจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นแบบ fix ฝังมาเลย นะครับ ก็ถือว่ารถรุ่นนี้ก็ให้อะไรมา เกือบครบเลยทีเดียวครับ เป็น Toyota Cross Hybrid นะครับ แต่ที่ผมให้ดูครับว่าเรื่องความปลอดภัยครับ รถคันนี้เนี่ยเขาก็คำนึงถึงว่าขณะขับรถเนี่ยมันก็ควรจะมีระบบความปลอดภัย ที่เป็นที่นิยมรถรุ่นใหม่ๆ ระดับ High End หรือว่ารถ Luxury Car ตอนนี้มีกันก็คือกล้อง 360 องศารอบคัน นะครับ แต่ Toyota Cross เนี่ยไม่มีมาให้ครับ เขาเลยมาติดครับ แล้วเราก็ทำออกมาคันนี้เป็นคันแรกแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ทุกคนชมกันว่าใครที่ใช้ Toyota Cross เนี่ย ผมแนะนำครับ เรามาดูกันครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ปกติจะเป็นภาพกล้องถอยหลังธรรมดา แต่อยากให้ทุกท่านดูหน้าจอครับ เห็นไหมครับว่าจะมีภาพรอบคัน 360 เลย บรรยากาศรอบๆนะครับ ซึ่ง ผมจะบอกว่าตอนคืนนะครับ ภาพก็ยังชัดนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า รอบๆเราเนี่ยมีอะไร รอบๆเราบ้างนะครับ แล้วก็เห็นด้านหลังรวมถึงเส้นกะระยะด้วย นะครับ เมื่อเรากลับมาที่เกียร์ park นะครับ มันก็จะกลายเป็นด้านหน้าให้ครับ ว่าด้านหน้าเราเจออุปสรรคอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วในสภาพปกตินะครับ ถ้าเรา เปิดไฟนะครับ ไฟเลี้ยวด้านซ้าย ทุกท่านลองดูครับ เห็นไหมครับว่าก็จะเห็นรถอยู่ด้านซ้าย ขณะขับรถอยู่ก็จะเห็นเลนด้านข้าง นะครับ ก็จะสะดวกกับการดูพวกเลนวอชนะครับ หรือการเตือนที่กระจกข้าง นี่ครับ ด้านขวาครับ เป็นภาพแบบ3มิตินะครับ ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วอันหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับว่า เมื่อ เราเข้าเกียร์ถอยหรือที่ไหนก็ตามครับเดี๋ยวผมจะให้ดูของจริงว่า บรรยากาศรอบรถที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับว่าทุกท่านจะเห็นสี่เหลี่ยมที่เป็นขอบเขตของรถคันนี้ ตราบใดที่ ขอบเขตของตรงนี้นะครับไม่โดนสิ่งกีดขวางอะไรก็ตามนะครับไม่มีวันชนครับนี่ครับทุกท่านตัวอย่างที่จะให้ดูกันครับผมเอาคนมายืนนะครับ เห็นไหมครับว่า ขาของเขาเนี่ยนะครับก็ยังไม่แตะขอบเส้นนี้ครับรวมถึงดูที่กันชนของรถคันนี้ครับเห็นไหมครับว่ายังไม่โดน ภาพที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูเปรียบเทียบกับภาพจริงๆที่เขายืนอยู่ว่าขนาดนี้ระยะห่างแค่ไหนนะครับ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยจอดรถนะครับในที่ต่างๆได้แบบที่เรียกว่าแทบจะชิดได้เลยครับกับกล้องตัวนี้ครับ เดี๋ยวดูภาพของจริงกันว่าสภาพเหตุการณ์จริงๆจะเป็นยังไงครับ และนี่ครับทุกท่านที่ตะกี้ให้ดูภายในเห็นไหมครับว่าเห็นไหมระยะห่างเพียงเท่านี้เอง เกือบ3นิ้วครับคือไม่มีวันชนครับนี่คือความที่ข้อได้เปรียบของกล้อง360ตัวนี้ครับว่าขณะขับรถจอดรถเนี่ยดูรอบไว้เนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าช่วยให้ท่านเนี่ยเพิ่มความปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วอันนี้ครับอีกอันนึงที่เราคำนึงถึงครับในขณะที่ใช้กล้อง360นะครับทุกท่านบางคนเนี่ยในบางจังหวะเวลาเนี่ยอาจจะไม่ต้องการให้ภาพตัวนี้ขึ้นมาแทรกนะครับเราได้ทำสวิตช์ปิดเปิดนี้ไว้ด้วยครับลองดูครับถ้าผมปิดสวิตช์ นะครับระบบก็จะตัดกล้องนี้ออกครับเพราะฉะนั้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็จะเป็นแบบปกตินะครับแต่ถอยหลัง นะครับภาพก็ยังคงขึ้นให้เหมือนเดิม
แล้วนี่ก็คือกล้อง 360 ในรถ Toyota ColloraCross คันนี้ครับ แล้วอันหนึงที่ผมลืมบอกไปก็คือว่าการติดระบบกล้อง 360 ตัวนี้นะครับ ยังมีระบบบันทึกด้วย คือถ้าคุณใส่ USB ไปที่กล่อง control เขานะครับ มันจะช่วยบันทึกเหตุการณ์เนี่ยรอบคันที่กล้อง 4 ตัวด้วยครับ สามารถจะมาดูบันทึกเหตุการณ์สำคัญได้เลยนะครับ เป็นช็อตช็อตละ 1 นาทีครับ แล้วนี่ก็คือ ความสุดยอดของกล้อง 360 ตัวนี้ครับ ใครที่ใช้ Toyota Cross เนี่ยนะครับ แล้วสนใจระบบนี้ผมแนะนำครับ สนใจนะครับสอบถามได้ที่ Mirage Audio ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ